สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เลียจะพาชม ชุดนอนกระสอบล็อตใหม่ เพิ่งมาใหม่ๆหมาดๆวันนี้ค่ะ สี่สิบห้ากิโลนะคะ นี่ค่ะ เพิ่งจะออกจากถุง พอออกมาจากกระสอบแล้วเราก็ต้องมาคัดแยก ว่าเป็นชุดเดรส เสื้อคลุม เป็นกางเกง เป็นเสื้อ เสื้อแขนยาว เสื้อแขนสั้น อะไรประมาณนี้ เรามาคัดแยกก่อน คัดแยกแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปซัก ไปซัก ไปซักแล้วก็ ปรับผ้านุ่ม ปรับผ้านุ่มแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเดสตอล แล้วก็ปั่นแห้ง ปั่นแห้งแล้วก็เอามาตาก ตากเสร็จแล้วเราก็จะเก็บ เก็บแล้วก็เอาไป เอาไปตัดขุย เก็บความเรียบร้อย เก็บความเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็รีด รีดแล้วเราถึงจะขายนะคะ นี่ค่ะ มาใหม่ๆหมาดๆเลย ชุดนอนกระสอบล็อตใหม่ สี่สิบห้ากิโล เพิ่งมาวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็มาถ่ายให้เพื่อนๆชมกัน